Ice Block Wall เป็นกำแพงกั้นน้ำที่ใช้ควบคุมทิศทางการไหลของน้ำและป้องกันน้ำท่วม พัฒนาโดยบริษัท โนแอค ของสวีเดน Block Wall เป็นกำแพงกั้นน้ำที่ออกแบบมาดูเรียบง่าย แต่ใช้ป้องกันน้ำได้ดีมาก ใช้งานได้ง่าย จนคุณลืมกระสอบทรายได้เลย น้ำหนักเบาเป็นโมดูลเหมือนจิ๊กซอว์ เมื่อต่อกันแล้วจะล็อกติดกันเองได้เป็นอย่างดี ใช้น้ำหนักของน้ำที่กำลังท่วม ช่วยกดทับให้รอยต่อระหว่างกำแพง แต่ละแผ่นและพื้นถนนแน่นขึ้น การใช้งานทำงานได้ง่ายมาก แค่นำมาวางเรียงต่อกัน เหมือนกำแพงติดตั้งได้อย่างรวดเร็ว Box Wall แต่ละชิ้นมีน้ำหนักเพียง 3 กิโลกรัม ใช้แทนกระสอบทรายได้ 15 กระสอบ ซึ่งคุณต้องแบกน้ำหนักถึง 200 กิโลกรัม มีโมดูลเป็นมุมโค้งเข้าและโค้งออกกั้นเป็นกำแพงโค้งและรูปทรงต่างๆ เมื่อเลิกใช้ก็สามารถถอดประกอบและเก็บได้ง่าย เพื่อใช้ในครั้งต่อไป เป็นไอเดียสุดเจ๋งที่ใช้การออกแบบที่เรียบง่าย น้ำหนักเบา เก็บง่าย ใช้ก็สะดวก ไม่เชื่อว่าแผ่นกันน้ำบางๆ จะสามารถทำได้ขนาดนี้ แม้ว่าจะดูเหมือนที่ตั้งธรรมดา แต่ความสามารถของมันเกินตัวมาก และบางเหมือนกล่องกระดาษ แต่ถ้าน้ำท่วมเมื่อไหร่ เพียงนำแผ่นเหล่านี้มาวางเรียงกันบนพื้น ก็สามารถกันน้ำได้ ยิ่งมีน้ำมากขึ้นเท่าไหร่ แผงเหล่านี้จะยิ่งมั่นคงมากขึ้น และต่อให้น้ำไหลล้นขึ้นมาบนแผง ก็จะไม่ล้มลง หรือถูกดันออกแบบกระสอบทราย ที่พวกเราเคยใช้ ซึ่งแผ่นเหล่านี้ทำมาจากวัสดุ ABS ที่แข็งแรงและทนทาน มันยังสามารถจัดเรียงเป็นแนวต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่ต้องการ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงกับมีคนเอามาทำเป็นสระน้ำแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าน้ำท่วมกลับมาอีก ก็ไม่ต้องไปแบกกระสอบทรายให้เหนื่อยกันแล้วครับ